motorexpo นี้ออกรถมั่นใจเช็ควงเงินก่อน หรือพร้อมออกเลยกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท ช่วยปกป้องความร้อนแบบเหนือระดับต้องฟิล์มกรองแสงซูเปอร์ไฮคูล
You know the vibes out on this side. Yeah, you know the vibes. Been in this thing winning rings for a while. Put it to the test, I could win it in a trial. Ain't no need to flex, cause I know you see the style. Yeah, I know you see the vibes. Yeah, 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 yeah. Yeah, I know you see the vibes. Yeah, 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 yeah. Yeah, I know you see the vibes.
สี่ร้อยสามสิบหก แรงม้า เจ็ดร้อย นิวตันเมตร นี่คือกระบะไฟฟ้าขับเคลื่อน สี่ ล้อคันล่าสุดของ MG แต่นี่เป็นรถที่ขายที่ประเทศจีนในบ้านเราถ้าพูดกันตรงๆ ทาง MG กำลังศึกษาในความเป็นกระบะไฟฟ้าอยู่ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าจะเอาเข้าหรือเปล่า แต่นี่คือเจ้า eTERRON ไนน์ เป็นรถที่แรงที่สุดคันหนึ่งเป็นกระบะที่มีกำลังลากจูง สามพันห้าร้อย กิโลหรือ สามจุดห้า ตัน ในเรื่องของโหมดลากจูงพละกำลัง ห้าจุดแปด วินาที ศูนย์ถึงร้อย ในเรื่องของอัตราเร่ง แรงแน่นอน โหดแน่นอนในเรื่องของฟังก์ชัน แต่บ้านเราทาง MG ศึกษาครับว่ากระบะไฟฟ้ามี potential มากน้อยแค่ไหน เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่จะทำตลาดในบ้านเรา เพราะวันนี้กระบะไฟฟ้ามีอยู่แค่ไม่กี่แบรนด์ Riddara แน่นอนมี RD6 มี TRAVO E เข้ามา ถ้าเป็นกระบะเพื่อการพาณิชย์นะครับ ก็มี King Long อยู่นะครับ วันนี้เรามาดูนี่คือต้นแบบของเขาว่าบ้านเราจะยอมรับหรือเปล่าในหน้าตาแบบนี้ในฟังก์ชันแบบนี้ แต่บอกได้เลยว่าราคาหนักแน่ๆ ตัวนี้ล้านห้าล้านเจ็ดมีให้คุณเห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบนี้พละกำลังในสไตล์นี้ นี่คือ Maxus นะ ถ้าเป็นเมืองนอกนะครับ ถ้าเป็นเมืองจีนอยู่ในแบรนด์ Maxus แต่มาในบ้านเราถ้าเป็นกระบะอยู่ในแบรนด์ MG นะครับ ดูไฟ โอ้โห Daytime ลากเต็มมาแบบนี้ ไฟหน้าตามสไตล์ของ Maxus ก็อยู่แล้วนะ เป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ แต่น่าสนใจคือในเรื่องของระบบความปลอดภัยไฮเทคเข้ามาเต็ม กล้องรอบคันมา เรดาร์มา เอ ดัส มี ตรงจุดนี้นะครับ ระบบช่วยขับเกือบจะถึงตัว แอล สอง อยู่แล้วในที่ประเทศจีนนะ แต่ในบ้านเรายังไม่แน่ใจว่าจะมาในรูปแบบไหน ดีไซน์มาบึกบึนดู tough มากๆ แหมมีแถบสีเหลืองเล็กๆอยู่ตรงนี้ให้ด้วย เฮ้ยเว้ย มีบุคลิกมีเอกลักษณ์หน่อย ท่านผู้ชมมองว่าอย่างไร ในเรื่องของหน้าตาเนี่ยผมมองว่าได้ ในความเป็น Maxus eTERRON ไนน์ เนี่ยผมว่าเขาไม่ได้ขี้เหร่ คล้ายๆนะ ด้านหน้าด้านไฟเนี่ยคล้ายๆกับเจ้าตัว Ford Ranger นะครับ มีดีไซน์ของความเป็นอเมริกันมานิดหน่อย แต่ดู tough ดูบึกบึนดีไม่น้อย มาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะ นี่ดีไซน์ของซุ้มล้อ มีเป็นเหลี่ยมเป็นมุมแบบนี้ให้ความรู้สึกของความแข็งแรงบึกบึนนะครับยาง จี ที X Cross นะครับตัว เอช ที เจ็ดสิบเอ็ด ยางตัวนี้เนี่ยเป็นยาง high terrain นะ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ เป็นยางที่เน้นความนุ่มนวลและความคงทนนะครับเน้นทนทานขายในยุโรปเยอะด้วยยางตัวนี้นะครับก็น่าสนใจนะยางขอบ ยี่สิบ ก็ใหญ่หน่อยนะครับดูตัวล้อนะลายยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่อ่ะลายล้อยังไม่ค่อยสวยแต่มันดูออกบึกบึนแต่ว่าถ้ามองเข้าไปในตัวช่วงล่างนะ โหโหดใช้ได้นะคอมงคอม้าเบ้อเร่อเลย นะครับใหญ่ๆแต่อยากจะรู้ว่า feeling การขับเป็นอย่างไรน้ำหนักบรรทุกเขาไม่ได้บอกบอกแต่น้ำหนักลากจูงเพราะว่าในต่างประเทศเน้นน้ำหนักลากจูงมากกว่าน้ำหนักบรรทุกลากจูงได้ สามจุดห้า ตันนี่ก็โหเทพๆแล้ววิ่งไกล สี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่ากิโลมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ด้วยนะมาตรฐานตัวเต็มด้วยนะครับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้มี blind spot มาให้นะครับชายบันไดสั้นหน่อยนะชายบันไดมันสั้นนิดเดียวแต่ว่าต้องเปิดนะครับต้องเปิดประตูนะ บันไดมันถึงจะเหยียบขึ้นไปแบบถนัดเท้าหน่อยนะครับชายบันไดหลบซ่อนแบบนี้นะครับไม่ได้กางออกมาเยอะดังนั้นเนี่ยเวลาเข้าสู่เส้นทางที่เป็นออฟโรดหรือสมบุกสมบันเนี่ยชายบันไดตัวนี้ โอเคเลยมันไม่กว้างความเสียหายมันจะน้อยหน่อยใหญ่นะดูดิโคตรใหญ่เลย นะเบ้อเร่อเลยนะครับ มีราวหลังคามาให้คุณด้วยนะครับใช้ได้นะครับไซส์ของมันเนี่ยไม่ได้แย่เดี๋ยวเราจะเข้าไปนั่งข้างในว่าเป็นอย่างไรด้านหลัง sport bar มีขอบเล็กๆมาให้นิดเดียวนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับตรงสปอยเลอร์ด้านในด้านหลังตรงนู้นนะครับดูด้านท้าย แนวตั้งไฟ แอล อี ดี แนวตั้ง พี ไนน์ อี วี นะครับลากแถบแบบนี้เปิดนะครับเปิดใช้กดตรงนี้นะ นี่เป็นแบบสัมผัสแต่ปิด ใช้แรง <laughs> เปิดใช้สลักจึง เท่ดีนะครับใช้ได้ใช้ได้แต่ยังไม่มีบันได ที่จะไหลออกมานะมีเนี่ยตัว liner รองมาให้อันนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าตลาดบ้านเราในความเป็นกระบะไฟฟ้าเนี่ยจะได้รับการตอบรับบ้างน้อยแค่ไหนนะพอได้ไหมท่านผู้ชมมองว่าพอได้ไหมมันก็ดูแข็งแรงมันก็ดู tough มันก็ดูบึกบึนดีนะก็โอเคดีอะนะแต่ต้องลองขับนะครับดูจากช่วงล่างนะครับดูจากสเปคที่เขาให้มาแล้วเนี่ยแน่นตึกเลยนะเดี๋ยวเราไปดูภายในดีกว่าว่าเป็นอย่างไรมาดูนี่ครับมาดูนี่ครับ นี่นะอันนี้ยังไม่มีข้อมูลนะว่าชาร์จ เอ ซี ดี ซี เท่าไหร่แต่ไม่ขี้เหร่มาตรฐานของ MG ในเรื่องของไฟนี่ไม่ขี้เหร่อยู่แล้วนะครับน่าจะมี หก หกจุดหก ในส่วนของ เอ ซี ถ้า ดี ซี เนี่ยก็ต้องมีร้อยอัพอยู่แล้วเพราะตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่แล้วไงประตูเปิดมาวัสดุภายในเนี้ยบมากครับท่านผู้ชมเป็นกระบะที่มีวัสดุภายในที่ดีเลยนะครับอยากให้ Toyota Travo E มาดูเลยว่าเฮ้ยมันก้าวเข้าไปได้ขนาดไหนแล้วนะครับในโลกใบนี้ดูดีไซน์ดีไซน์สวยด้วยนะนี่เป็นนุ่มหมดเลยนะนี่เป็นหนังนุ่มหมดเลยนะ นี่เป็นนุ่มหมดเลยนะ แล้วดูทำเป็นซ้อนด้วยเห็นไหมมี layer นะครับมีใส่ของตรงนี้ใส่ของตรงนี้ใส่ของตรงนี้สามช่องอ่ะอันนี้เป็น ไฟฟ้านะครับ ออโต้ ออโต้ นะท่านดูตรงนี้ เสานี้ใหญ่มากเลยนะ เสา C ตรงนี้เนี่ยคานตรงนี้นี่ใหญ่มากนะครับมันทำให้ห้องโดยสารข้างในเนี่ยกว้างมากท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปฝั่งนู้นแล้วเดี๋ยวผมนั่งตรงนี้ให้ดูว่าเขากว้างแค่ไหนครับ นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับเบาะสามารถที่จะพับได้นะก้าวขึ้นมามีที่โหนมือจับมาเบาะพับนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระอันนี้แล้วแต่แฟนๆหลักว่าจะใช้แบบไหนนะครับเข้ามานั่ง โอ้โห เฮ้ยไม่แย่เว้ยเดี๋ยว ดันไปก่อนดันที่พิงศีรษะอุ้ยนั่งดี โอ้ยนั่งดีครับท่านผู้ชมมันใหญ่อะนะครับแล้วก็นั่งดีเลย ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ มีให้เบาะอุ่นร้อนมีให้ช่องแอร์โหช่องแอร์สวยด้วยดิช่องแอร์ดีไซน์สวยด้วยอุ้ยท่านผู้ชมนั่งดีอะเบาะมันจะเหมือนกับอยู่สูงกว่าเบาะแถวหน้านะครับดังนั้นเนี่ยแบบนี้จะเรียกว่า theater seat นะคือจะทำให้ทัศนวิสัยของผู้นั่งโดยสารหลังเนี่ยมันกว้างไกลแล้วมันดูดี เฮ้ยดีว่ะกระจกใหญ่มากนะครับไฟ แอล อี ดี หลังคาเพราะเรามี glass roof นะจ้าหลังคาเฮ้ยไม่แย่เลยอะแล้วนั่งดีเว้ยเฮ้ย โอ้โหที่วางแก้วน้ำสองแก้วแล้วใหญ่มากไซส์นี้ขออภัยนะครับเกะกะสายตาหน่อยนะครับแต่อยากพับให้เห็นว่าเขาพับในแบบไหนเขาพับยกพนักขึ้นแล้วก็พับลงไปเครื่องเสียง เจ บี แอล นะจ๊ะไม่ได้แย่นะจ๊ะสลักเปิดประตูปิดประตูใช้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมใช้กดนี่ นี่ใช้กดนะจ๊ะใช้กดจึ๊กโอ้โหเป็นไงเป็น e-lash โอ้เนี่ยผมถึงบอกว่าเทคโนโลยีการก้าวไปข้างหน้าของรถจีนเนี่ยไม่แย่ไม่ได้ขี้เหร่เลยเดี๋ยวเราไปดูกันด้านหน้าว่ามันใหญ่โตแค่ไหนมันฟังก์ชันมันมีอะไรโดยคร่าวๆและอยากให้บ้านเรานำรถกลุ่มนี้เข้ามาหรือเปล่ากระบะไฟฟ้ามี potential หรือเปล่าน่าสนใจแสดงความคิดเห็นมาได้นะแล้วเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่าข้อมูลที่แฟนๆส่งเข้ามาที่เขียนเข้ามาเนี่ย ค่ายรถก็เก็บด้วยนะครับเขาเก็บเป็นข้อมูลด้วยดังนั้นทุกความเห็นมีค่านะไปไปดูกันด้านหน้าดีกว่าว่าเป็นอย่างไรแต่นั่งหลังดีไว้เดี๋ยวต้องขอลองนั่งจริงๆแต่แหมปีหน้าจะเป็นไปได้ไหมที่จะมีตัวรถที่เป็นรถเอามาลองขับนะไม่รู้เป็นยังไงแต่พวงขวาเขามีก็น่าลุ้นไปเปิดหล่อๆเท่ๆดูด้านหน้ากันครับ มา นี่เปิดมานะครับในตำแหน่งของผู้โดยสารตอนหน้านะ งานดีคือผมยังชอบในเรื่องของตัวเนี่ยแผงข้างประตูงานเขาดีมากนะครับเครื่องเสียง เจ บี แอล ด้วย นะ เบาะไฟฟ้านะครับเบาะไฟฟ้า เบาะดีนะครับตัวหนังตัวนี้ตัว พี ยู ตัวนี้ดีเลย นะไม่แย่ไม่แย่เดี๋ยวนี้ MG พัฒนาขึ้นไปเยอะ นะครับป่ะเดี๋ยวเราไปนั่งในตำแหน่งของผู้ขับนะครับให้ดูว่าเป็นอย่างไรจะดูดีไซน์ดิ เฮ้ยยุโรปเหมือนกันนะ มานะครับ นี่เข้ามา โอ้โห งานเนียบเว้ย แล้วเมื่อกี้ที่ดูช่วงล่างนะ ตัวนี้ช่วงล่างถุงลมนะครับ Air Sus นะ กระบะช่วงล่างถุงลมนะ สุดไหมอ่ะ มือจับนะครับ ก็เป็นพลาสติกแข็งนะครับ แต่ดีไซน์ดีในเรื่องของเบาะวัสดุดีนะครับ แต่ไม่รู้ขับเป็นอย่างไร เบาะขึ้นมานะเฮ้ย ดูดิ นั่งเหมือนรถแบบแบบปิกอัพแบบ สองตันเลยอะ full size ปิกอัพเลยอะไซส์ที่พักแขนโคตรใหญ่เลยท่านผู้ชม มันมีอะไรของมันวันนี้ มีช่องเสียบ อ๋อ มีแค่ช่องเสียบตัวนี้ ตัวนี้เปิดยังไง ยังหาตัวเปิดไม่ได้นี่ใหม่มากนะครับท่านผู้ชม แต่มันต้องเปิดได้แหละ แต่ผมหาตัวเปิดไม่เจอ ที่วางแก้วน้ำสองแก้ว สวยอะเกียร์ นี่ผมขับ Starship Trooper อยู่ปะเนี่ยขับเครื่องบินหรือว่าขับยานอวกาศอยู่ปะครับเนี่ย โอ้โห ดู อาร์ เอ็น ดี เกียร์นะครับ อยู่ตรงนี้ หน้าจอ สิบสองจุดสาม สิบสองจุดสาม นิ้ว แล้วดูเนี่ยเป็นเหลี่ยมเป็นสัน ดูมัน tough ดีนะครับ แล้วตัดด้วยสีเงินแบบนี้สวย สวยเลยเนี่ยตัดด้วยโครเมียมสีเงินแบบนี้สวย แล้วตัวนี้เป็น hard นะครับ ล็อกประตูเปิดประตูเข้าโหมดหน้าจอกลางนะครับ แอร์อยู่ตรงนี้ นะ แอร์ auto แอร์แยกอิสระซ้ายขวาด้วย เป็นดิจิตอลแอร์แยกอิสระซ้ายขวาด้วย หน้าจอนี้เข้ามานะครับ ก็มีฟังก์ชันเยอะอยู่เหมือนกันนะ ดี เอ็ม เอส ก็มีด้วยนี่ก็คือตัวสกรีนหน้าเรานะครับ มี auto ด้วย มี auto high beam ด้วยนะครับ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ Hill Descent Control ก็คือลงทางลาดชันนะครับ มี Temporary Parking ด้วย มีก็มีระบบช่วยจอดให้คุณด้วย โอ้ มี fog lamp หลังด้วยนะครับ มีมี fog lamp หลังด้วยนะ เฮ้ย ไม่แย่นะเนี่ย ดูนะเราก็ยังเล่นเล่นเขาไม่ค่อยเป็นอยู่นะนี่ดูหน้าจอดูการแสดงผลไม่แย่เว้ย การแสดงผลไม่แย่ ผมว่ารถในกลุ่มนี้เนี่ย เริ่มที่จะ น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆนะ นี่ Android Auto นะครับ มีโหมด โหมดการขับขี่นะครับ นี่โหมดการขับขี่มีอะไรบ้าง โหมดการขับขี่ Eco Normal Sport Snow Off Road Tow Custom Mode มี More Setting ให้ด้วยอ่ะโอ้ให้คนเยอะอ่ะ ดูดิ เจ๋งดีเว้ย เจ๋งเว้ย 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 เอาเอานะครับ นี่ครับ มี Wireless Charge ให้คุณด้วย ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ ให้ นี่ มี Power Outlet ให้ นะครับ เกียร์นะ เดี๋ยวกดไปก่อน เดี๋ยวไปไหลไปชนใครเขาเข้านะครับ นี่โหมดอะไร ตัวนี้คือโหมดอะไร อ๋อ นี่โหมด โหมดการขับขี่มาปรับตรงนี้ได้ด้วยนะครับ โอเค โอเค นะ นี่ยกระดับสูงต่ำของ รถได้ด้วย ที่บอกเขาเป็น Air Sus อะ เนี่ย High Standard Low Lowest โอ้โห กดไปเป็น Standard หน่อยไหม กลับมาได้ไหมกลับเป็น Standard มันจะทำงานไหมวะนะแอบนี่เนี่ยแอบทำกันอยู่นะ โอ้โห มี parking ไฟฟ้าให้นะครับ ที่วางแก้วน้ำพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ ด้านซ้ายควบคุมในเรื่องของ Adaptive Cruise Control ด้านขวาเป็นในเรื่องของเครื่องเสียงกับดูหน้าจอกลางนะ นี่สี่ทิศทาง โอ้เว้ย ไม่แย่เว้ยเฮ้ย เดี๋ยวเราไปดูใต้ฝากระโปรงเขาหน่อยดีกว่าว่า มีอะไรซ่อนอยู่ตรงนั้นครับไป นี่ครับฝากระโปรงเขาไม่ได้แค่ฝาบนนะครับเขามาทั้งแผงนะ นี่ฝากระโปรงเขามาทั้งแผงนะ โอ้โห และเป็น frunk นะครับในการเก็บของอันนี้ก็เหมือนกับรถ อี วี นะครับที่เป็นรถยุโรปรถยุโรปเดี๋ยวนี้ก็เป็น frunk หมดละเป็นที่เก็บสัมภาระด้านหน้านี้ เจ๋งนะและยกมาทั้งแผงแบบนี้แต่อีกหนึ่งจุดนะ เวลาชนทีอ่ะเปลี่ยนทั้งแผงเหมือนกันนะไม่ได้เปลี่ยนแค่กริลหน้านะเปลี่ยนยันฝากระโปรงเลยโหโหดเว้ย โหดโหดตัวนี้โหดใช้ได้นะครับในบ้านเรานะครับต้องรอนะว่าทาง MG เขาศึกษาไปมากน้อยแค่ไหนและเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับในการเปิดปิดนี่ใช้ได้ไม่ขี้เหร่ อยู่ที่ว่าทาง MG จะตัดสินใจอย่างไรศึกษาตลาดแล้วเห็นว่ามี potential ในการแข่งขันหรือเปล่าแต่ถ้าเรามองจากออปชันมองจากฟังก์ชันระบบช่วงล่างที่เป็นถุงลมก็ถือว่าทันสมัยที่สุดในตลาดถ้าเกิดว่าเจ้าตัว eTERRON ไนน์ นี้เข้ามาในบ้านเราน่าสนใจครับรอครับรอข้อมูลทุกอย่างในวันนี้เป็นการศึกษาตลาดถ้าลูกค้าชอบถ้าลูกค้าเห็นว่าใช่กับมอเตอร์คู่แบบนี้กับระยะทาง range ที่วิ่งได้ไกลแบบนี้ความทันสมัยความไฮเทคต้องบอกว่าเหนือกว่ารถกระบะที่เราเห็นอยู่วันนี้อย่างเจ้าตัว TRAVO E ของ Toyota นี่ทันสมัยกว่าก็ต้องมามองกันว่าตลาดบ้านเรายอมรับไม่ยอมรับแค่ไหนท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรครับชอบไม่ชอบใช่ไม่ใช่ในความเป็นกระบะไฟฟ้าของ MG แสดงความคิดเห็นมาได้ครับแล้วเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับจะบอกได้เลยว่าไม่นานเกินรอผมเชื่อว่าตลาดนี้มี potential ครับผม